ทุกคนรู้ไหมว่าการดื่มน้ำฟักทองเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยนะครับ อาจจะป้องกันโรคหัวใจแล้วก็ป้องกันโรคตาได้ครับ และอาจจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันครับ และฟักทองมีแคลอรี่ต่ำไฟเบอร์สูงที่ช่วยทำให้รู้สึกว่าอิ่มนานมากขึ้นครับ สายดูแลสุขภาพก็ไม่ควรพลาดเมนูนี้ครับ เมนูเครื่องดื่มน้ำฟักทองที่มีประโยชน์ผมทำด้วยเครื่องปั่นต้มของแบรนด์ Compro รุ่นที่ผมใช้อยู่จะเป็นรุ่น SM เก้าสิบเก้า ครับ เพราะเครื่องนี้สามารถต้มแล้วก็ปั่นจบภายในเครื่องเดียวครับ เพราะตัวเครื่องมีใบมีด สิบ แฉกทำจากสแตนเลสครับ ความจุของเครื่องนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ลิตรครับ แต่ละครั้งสามารถทำเครื่องดื่มเนี่ยได้ สี่ถึงห้า แก้วครับ ส่วนวิธีทำก็ง่ายมากครับ แค่เอาใยแล้วก็เม็ดฟักทองออกนะครับ แล้วก็ปอกเปลือกออกนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ปอกก็ได้ อยากได้เพิ่ม texture ในการกินก็ได้นะครับ หั่นฟักทองให้เป็นรูปลูกเต๋านะครับ ไม่ใหญ่เกินไป เพราะไม่อยากให้เครื่องทำงานหนักครับ นำเนื้อฟักทอง หนึ่ง แก้วใส่เครื่องปั่นได้เลยครับ ตามด้วยน้ำเปล่าสะอาด สอง แก้วครับ ปิดฝาแล้วก็เลือกฟังก์ชันที่เราต้องการที่ใช้ในวันนี้เลยครับ วันนี้เราจะใช้ฟังก์ชัน soy milk ครับ เลือกฟังก์ชันนี้ก็เพราะว่าสามารถต้มแล้วก็ปั่นไปในเครื่องเดียวกันเลยครับ หรือจะเลือกเป็นต้มอย่างเดียวหรือว่าปั่นอย่างเดียวก็ได้นะครับ เครื่องนี้ตอบโจทย์มาก เครื่องจะทำงานต้มแล้วก็ปั่นเราประมาณ สามสิบ นาทีครับ เพียงเท่านี้เราจะได้น้ำฟักทองที่มีประโยชน์และก็อร่อยมากครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ เมนูนี้ทำง่ายอร่อยมาก สำหรับสายรักสุขภาพเนี่ยห้ามพลาดกันเลยนะครับ